ฝ่ายปกครองในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะคะ เข้าจับนักค้ายาค่ะที่หัวใส แอบซ่อนยาบ้านะคะ เกือบ 2,000 เม็ดเอาไว้ในกระถางค่ะ ก่อนจะทับด้วยไม้ประดับเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่นะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รอดนะคะ ถูกจับกุมได้ในที่สุด โดยกำลังฝ่ายปกครองในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะ ได้มีการนำกำลังเจ้าหน้าที่นะคะ ออกไปตั้งจุดตรวจบริเวณพื้นที่หมู่ 3 ตำบลสะกอมในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย และก็ป้องกันปราบปรามปัญหาอาชญากรรม รวมทั้งยาเสพติดในพื้นที่ โดยสามารถจับกุมนะคะ นักค้ายาเสพติดได้หนึ่งราย ก็คือนายผดุงเกียรติทองวุ่น อายุ 30 ปี ชาวอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา ขณะขับรถยนต์กระบะนะคะ ผ่านมาและก็ก่อนถึงจุดตรวจ ได้รีบเลี้ยวหัวกลับรถดูท่าทางมีพิรุธค่ะ ตำรวจจึงได้ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ขับตามไปเพื่อขอตรวจสอบ ซึ่งในครั้งแรกทางเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจค้นทั่วทั้งรถก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดๆ โดยคนขับอ้างค่ะว่าตกใจเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ นึกว่าข้างหน้ามีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้น แต่เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อค่ะ กระทั่งมาสะดุดตาเข้ากับกระถางที่ปลูกต้นไม้ประดับที่อยู่ท้ายกระบะ และก็เมื่อลองยกขึ้นมาดูก็ปรากฏว่าสามารถยกขึ้นมาได้อย่างง่ายดายค่ะ นอกจากนี้ก็ยังพบนะคะว่าในกระถางเนี่ยมียาบ้าอยู่หนึ่งก้อน รวมประมาณเกือบ 2,000 เม็ดซุกซ่อนอยู่ค่ะ จึงได้มีการคุมตัวไปสอบสวน โดยให้การในเบื้องต้นนะคะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินค่ะ เพราะว่าภรรยาเนี่ยตอนนี้ท้องแก่ 7 เดือนใกล้จะคลอด แล้วก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรก โดยตอนเกิดเหตุเพิ่งขับรถมารับยาบ้า ก่อนจะมุ่งหน้ากลับไปที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะ เจ้าหน้าที่จึงได้มีการแจ้งข้อหานะคะ สองข้อหาด้วยกันก็คือ มียาเสพติดให้โทษนะคะ ยาบ้าไว้ครอบครองโดยผิดกฎหมาย แล้วก็ขับรถในขณะมีสารเสพติดอยู่ในร่างกาย เนื่องจากมีการนำตัวไปตรวจฉี่ก็พบว่าฉี่สีม่วงนะคะ จึงได้มีการคุมตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนโรงพักเทพาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ